นโยบายที่สี่ คอนโด อพาร์ตเมนต์
ตามมาอีกนโยบายที่สี่ คือเรื่องของ คอนโดกับ อพาร์ตเมนต์ สังเกตไหมคะเรื่องของอสังหาริมทรัพย์เรื่องของที่ดินเรื่องของเนี้ยเนื่องจากนายกเราเนี่ยเป็นเซลแมนขายที่ดินถูกไหมคะขายอสังหาริมทรัพย์เขาเลยให้ความสนใจกับนโยบายเรื่องนี้เยอะแต่เป็นนโยบายถ้าหากว่านโยบายออกมาแล้วมันชอบด้วยเหตุผลก็คงไม่มีใครคัดค้านคนไทยวันนี้ไม่ได้โง่นะคะเราฉลาดเรารู้ทันเราเปิดปุ๊บเราดูกูก็ได้เราดู YouTube ก็ได้เราดูไอ้นู่นก็ได้เราดูไอ้นี่ก็ได้ดูได้ในหนึ่งวินาทีเราสามารถรู้ข้อมูลได้ทั่วโลกทีนี้มาดูว่าคอนโดกับอพาร์ตเมนต์มันตลกมาก ขอทำเสียงหน่อยมันมาก เพราะอะไร คนก็ถามท่านนายกนายกก็มาชี้แจงว่าโดยทั่วไปกฎหมายของการจดทะเบียนบริษัทหรือสิทธิในการ มีสิทธิ์ในในอสังหา บ้านเราตอนนี้จะสังเกตเมืองใหญ่ๆก็จะมีคอนโดมีอพาร์ตเมนต์เกิดขึ้นถูกไหมคะ แล้วก็เหล่านี้เนี่ยเขาเรียกห้องชุดอาคารชุดหรืออะไรก็ตามเนี่ย โดยกฎหมายของทุกประเทศในโลกคือห้าสิบเอ็ด เอฟ ดี ไอ คือการลงทุน ซื้อสิทธิ์เนี่ยห้าสิบเอ็ดกับสี่สิบเก้าหมายถึง local ก็คือคนในพื้นประเทศนั้นต้องถือห้าสิบเอ็ดสมมุติจดทะเบียนนะคะแล้วก็ต่างชาติเนี่ยได้ สี่สิบเก้า ท่านนายกท่านก็กรุณามากขออนุญาตขำก็คือบอกชี้แจงว่าโถเรื่องนี้เนี่ยอธิบายได้คือที่เราแก้จะให้กฎหมายผู้ต่างชาติเนี่ยสามารถซื้อคอนโดได้ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็อย่างที่ดิฉันเคยพูดว่า สมมุติว่าตึกเนี่ย มี ร้อยห้อง ต่างชาติซื้อได้เจ็ดสิบห้าห้อง เราเป็นคนไทยเราซื้อได้ยี่สิบห้าห้อง ก็บอกว่าแต่เจ็ดสิบห้าห้องเนี่ยให้ออกเสียงได้แค่ สี่สิบเก้า แล้วอีก อีกยี่สิบกว่าห้องนี่ห้าม อ่ะไม่ออกก็ได้ต่างชาติออกเสียงสี่สิบเก้าห้องไทยมีกี่ห้องคะนี่โจทย์เด็กง่ายๆเลยเด็กปหนึ่ง ไทยมียี่สิบห้าห้องใช่ไหม ยี่สิบห้าเนี่ยมันแพ้สี่สิบเก้าไหม เห็นไหมคะ เด็กปหนึ่งยังคิดได้เลยท่านนายก นายกออกมาชี้แจงแล้วท่านก็ย้อนแย้งตัวท่านเองนั่นแหละนะคะมาอธิบายโจทย์เลขซึ่งต้องให้เด็กปหนึ่งบอก นี่คือนี่คือนโยบาย อันที่สี่นะ